สวัสดีค่ะ จากกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านแม่นะ หมู่ที่ 2 จากวิกฤตไฟป่าและมลภาวะฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศป่าต้นน้ำและชาวบ้านในพื้นที่ นายอัศวินสิงห์คำผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านจึงมองเห็นความสำคัญในการแก้ปัญหา โดยการร่วมมือกับทางภาครัฐและภาคเอกชนสำรวจพื้นที่ป่าเพื่อสร้างโครงการการอยู่ร่วมกันกับป่าอย่างยั่งยืน เราไม่เพียงแต่ร่วมกันป้องกันและอนุรักษ์ผืนป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ขึ้น เรายังตรวจพบขุมทรัพย์จากป่าอย่างเช่น ว่านรังจืดหญ้ารีแพและเจียวกู่หลาน เป็นสมุนไพรที่ชาวบ้านนิยมนำมาใช้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และยังพบว่าพืชสมุนไพรสองชนิดคือว่านรังจืดและหญ้ารีแพมักออกตามขอบแนวป่าชุมชนและแห้งในฤดูร้อน ง่ายต่อการติดเชื้อไฟและปัญหาการรุกลามของไฟป่า ผู้นำและชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันเป็น วิสาหกิจชุมชนเปลี่ยนสมุนไพรในป่าให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ เพื่อแก้ปัญหาและปลูกจิตสำนึกในการรักป่าของชาวบ้านขึ้น โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีสมาชิกทั้งหมด 25 คน มีประธานกลุ่มนางพันนีสิงห์คำเป็นผู้ดูแล โดยทางกลุ่มจะแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบงานออกเป็น 3 กลุ่ม คือ 1 กลุ่มงานด้านการตลาดมีสมาชิกทั้งหมด 7 คน รับผิดชอบด้านการหาแหล่งจำหน่ายและขยายช่องทางจำหน่าย 2 กลุ่มงานด้านการบริการมีสมาชิกทั้งหมด 7 คน รับผิดชอบด้านการเงินบัญชีรับจ่ายและสำรวจหาข้อมูลผลิตภัณฑ์ 3 กลุ่มงานด้านสำรวจและพัฒนามีสมาชิกทั้งหมด 7 คน รับผิดชอบด้านออกแบบปรับปรุงและพัฒนาสินค้าและบุคลากร จากการสำรวจจำนวนผู้ใช้ 100 ราย พบว่ายอดขายสบู่ว่านรังจืดมียอดขายที่มากกว่า และกลุ่มที่ใช้จะเป็นกลุ่มเกษตรกร ส่วนหญ้ารีแพจะเป็นแค่กลุ่มวัยกลางคนที่รู้จักสรรพคุณของหญ้ารีแพเท่านั้น ปัญหาที่พบจะเป็นด้านราคาที่สูงเกินไปทำให้ยากต่อการตัดสินใจซื้อ ทางกลุ่มจึงหาวิธีแก้ไขปัญหาด้วยการปรับลดต้นทุนสินค้าทั้งขนาด บรรจุภัณฑ์และราคาสินค้าให้เข้าถึงผู้ใช้ได้อย่างทั่วถึง รวมไปถึงการวางแผนพัฒนาสินค้าให้มีความหลากหลายมากขึ้น ทั้งการจำหน่ายแบบต้นพร้อมปลูกการจำหน่ายแบบแห้งและการพัฒนาสมุนไพรรีแพร์ให้เป็นที่รู้จักผ่านกลุ่มบริโภคสินค้าเพื่อสุขภาพ การสร้างมาตรฐานสินค้าการส่งผลงานเข้าร่วมเสวนาเปิดตัวสินค้าโอท็อปและขึ้นทะเบียนสินค้าโอท็อปสร้างความเชื่อมั่นให้กลุ่มลูกค้าและยังสามารถส่งผลต่อการขยายช่องทางการจำหน่ายได้ เปิดโอกาสให้กลุ่มเยาวชนในพื้นที่ที่สนใจสร้างรายได้ผ่านยอดขายสินค้าได้เข้าร่วมเพื่อขยายกำลังการจำหน่ายสินค้า พร้อมทั้งสร้างโรงเรือนสำหรับเพาะชำสมุนไพรในชุมชน เพื่อลดการนำสมุนไพรจากป่ามาใช้ และขยายพันธุ์สมุนไพรเพื่อนำไปปลูกในป่าชุมชนต่อไป ทั้งนี้ที่ผ่านมาทางชุมชนได้ ลองเพาะชำในพื้นที่ป่าแล้ว แต่ด้วยระบบนิเวศเส้นทางและสภาพอากาศของป่าทำให้ตัวสมุนไพรมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลซึ่งไม่เพียงพอต่อการเก็บเกี่ยวผลผลิต ดังนั้นการนำมาขยายพันธุ์ต่อในชุมชนจึงเป็นทางออกที่ดีง่ายต่อการดูแลและเพียงพอต่อการเก็บเกี่ยว แผนงานด้านบริหารเรามีการตกลงกับสมาชิกกลุ่มว่า รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายที่ได้รับเราจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือ 1 กระจายรายได้ให้แก่สมาชิก 50% 2 สมทบต้นทุนและพัฒนาสินค้าและบุคลากร 30% 3 สมทบทุนเพื่อการปลูกป่าชุมชน 20% สุดท้ายแล้วเมื่อถามว่าสินค้าแปรรูปจากสมุนไพรช่วยป่าและชุมชนอย่างไรตอบได้เลยว่าเมื่อชุมชนรู้จักป่ารู้จักคุณค่าของสมุนไพรในป่าแล้ว ย่อมเกิดจิตสำนึกรักและหวงแหนในป่า ส่งผลให้ช่วงที่ผ่านมาการเกิดไฟป่าในพื้นที่เท่ากับศูนย์ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มีแหล่งพักผ่อนและศึกษาธรรมชาติ สร้างพื้นที่สีเขียวให้กับผืนป่าอย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้เป็นจุดเริ่มต้นและแผนงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านแม่นะ หมู่ที่ 2 ภายใต้แบรนด์ ดอยดินแดง ขอบพระคุณค่ะที่รับชมและรับฟัง ทั้งนี้ทางชุมชนจึงหวังเป็นอย่างมากว่าจะเป็นสินค้าที่ไม่เพียงแต่สร้างรายได้ แต่เป็นสินค้าที่สร้างความรัก ความสามัคคีสามารถเป็นสะพานแห่งความสำนึกรักในผืนป่าได้อย่างยั่งยืนจากรุ่นสู่รุ่น ขอบพระคุณค่ะ